วันนี้มีปัญหาอีกหนึ่งเรื่อง ตำรวจใช่ไหมครับ ที่เอาอะไรเฮลิคอปเตอร์ไปขาย ตัวนี้กองบินตำรวจติดหนี้การบินไทย หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะครับ วันนี้ผบตรนะครับ ขอให้นายก ช่วยเอางบกลางมาจ่าย เอาเฮ้ย คุณบริหารงานผิดพลาดแต่เอาเงินภาษีไปจ่ายนะครับ แล้วไม่มีต้องมีใครรับผิดชอบเลยเหรอครับ เออ เห็นไหมแล้วถ้าเกิดนายกจ่ายเนี่ยเฮ้ยแล้วนี้ตอนนี้ คุณไม่ต้องระมัดระวังในการใช้งบประมาณแผ่นดินเลยใช่ไหม เออ กองบินตำรวจไม่ติดหนี้การบินไทย หนึ่งพันแปดร้อย ล้านการบินไทยก็จะเจ๊งไม่เจ๊งแหล่อยู่แล้วทุกวันนี้นะเจ๊งแล้วเราไม่ได้เจ๊งไม่เจ๊งแหล่คือเจ๊งอยู่แล้วเนี่ย ก็ยังเอาตัวไม่รอดเลยวันนี้ตำรวจยังไปเอาภาระไปใส่ วันนี้ตำรวจนะครับ ติดหนี้การบินไทยนะ แต่ว่าจะมาขอให้นายกเอางบกลางไปช่วยจ่าย อ้าวอย่างนี้เฮียไม่ไม่ต้องมีใครรับผิดชอบเลยใช่ไหม เห็นไหมครับผมก็อยากดูว่านายกจะทำยังไงกับเรื่องนี้ นายกแค่อนุมัติจ่ายแค่นั้นเหรอจบเลยเหรอครับเฮ้ยเงินแผ่นดินนะเว้ย ครับเงินแผ่นดินนะเว้ย เห็นไหมครับแล้วอย่างนี้ให้ผมเฉยเหรอครับ นายกเข้ามาได้ปราบปรามคอร์รัปชันอะไรบ้างไหม ตำรวจขนยาก็ยังมี เห็นไหมครับ เนี่ยผมไม่ได้จ้องจับผิดตำรวจนะครับ เพียงตำรวจ มาทำให้ผมจับผิดเอง ผมเห็นว่าเนี่ยผบตรทำหนังสือ นะครับ ขอให้ ขอให้นายกช่วยเอางบกลางมาจ่ายชำระหนี้แทนกองบินตำรวจ ที่ติดหนี้นะครับ เห็นไหมครับ เฮ้ยแล้วเราประชาชนเนี่ยมึงเห็นประชาชนเป็นอะไรกันวะเนี่ยแล้วไม่มีการลงโทษคนทำผิดเลยเหรอครับ เงินตั้งพันแปดร้อยล้านเฮ้ยไม่ใช่บาทสองบาท กองบินตำรวจสร้างความเสียหาย ให้กับงบประมาณแผ่นดิน สร้างหนี้ แล้วก็ผบตร บอกว่าให้นายกช่วยจ่าย แต่ผบตรยังไม่ได้ดำเนินการเราจะจัดการคนที่ทำความผิดนี้อย่างไร นี่หนึ่งเรื่องนะ ยังมีเรื่องอะไรครับ สนามฟุตซอลใช่ไหมครับ ก็เป็นพันๆล้าน นักการเมืองโกงกินกัน วันนี้ ก็คดีก็เดินล่าช้าซะเหลือเกินใช่ไหม แล้วอย่างนี้พวกเราจะเฉยเหรอครับ จะไม่ให้ประชาชนพูดอะไรเลยใช่ไหม ในระบบสภาก็ทำอะไรนายกไม่ได้ นี่เก่งแต่อะไรครับไล่จับเด็กเห็นไหมครับ ไล่จับเด็กเด็กต้องกรีดแขนกรีดเลือด อยู่ในคุกในตารางกันนะ แทนที่จะเออแก้ปัญหาประชาชนเสือกใช้วิธีลอยตัวอยู่ปัญหา ไอ้พวกนักการเมืองส้นตีนนี่ก็เหมือนกันไม่เห็นหรือว่าเด็กๆเดือดร้อนเนี่ย พวกมึงไม่หาทางออกกันเนี่ย ไอ้เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะ ถามว่าคงอยู่เนี่ยมันปัญหาหมดหรือปัญหายังอยู่ ทำไมไม่รีบแก้กัน มีพรรคส้นตีนบางพรรคบอกว่าไม่แตะ ก็รอดูที่ว่าระหว่างพรรคที่ไม่แตะกับพรรคแตะใครได้คะแนนมากกว่ากัน ถ้าเกิดพรรคที่บอกว่าแตะแล้วได้คะแนนมากกว่ามึงอย่าขวาง แต่ถ้าเกิดพรรคที่บอกไม่แตะได้คะแนนมากกว่าก็โอเคก็ยุยุติไป ขอให้ประชาชน เคารพในการตัดสินใจ เล่นกันแบบนี้ไปเลย เออ ก็ลองดูฝั่งแตะกับฝั่งไม่แตะ ประกาศไปชัดๆเลยว่าฝั่งหนึ่งบอกกูจะไม่แตะต้องหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ เออ ใช่ไหมอีกคนหนึ่งบอกไอ้จะแตะต้องหนึ่งหนึ่งสองอ่ะลองดูที่ว่าประชาชนจะเลือกใครมากกว่ากัน เดิมพันมันสูงนะคิดดีๆถ้าต้องไปถึงขั้นนั้นแล้ว เออ ทั้งที่เรื่องนี้นะมันไม่จำเป็นต้องไปถึงขนาดระดับชาติเลยนะ แค่เสนอเข้าไปในสภา แต่ถ้าถึงต้องเอามาเป็นนโยบายหาเสียงกันนะครับ วางฝั่งหนึ่งเอาหนึ่งหนึ่งสองกับฝั่งหนึ่งไม่เอาหนึ่งหนึ่งสอง เดิมพันสูงเลยนะตอนนี้ เดิมพันจะสูงมากเลยนะ เออ แปลกมากไงบอกว่ามีสภาไว้แก้ปัญหาประชาชนเสือกไม่ใช้สภาแก้ปัญหา แต่ให้เกิดการเมืองบนท้องถนนได้ เออ นะครับ ผมมองเห็นว่าเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยคือปัญหา มีคนบอกหนึ่งหนึ่งสองไม่เห็นมีปัญหาเลยแต่ผมว่ามันมีปัญหานะไม่เห็นได้ไงวะ ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเพราะหนึ่งหนึ่งสอง ทำไมไม่หาทางออกร่วมกันล่ะครับจะปล่อยบ้านเมืองเดินอยู่อย่างนี้ต่อหรอครับ เออ พวกเรายังกลัวอยู่ครับกลัวเรื่องไม่เข้าเรื่องอย่างที่เราเป็นเจ้าของอำนาจเนี่ยนะครับ เออ บอกวันนี้ตกลงพวกมึง จะปกป้องแล้วมึงกำลังทำลาย หนึ่งหนึ่งสองเพื่อไทยถอยแล้วเพื่อไทยถอยก็ไม่ต้องเลือกเพื่อไทยแค่นั้นเอง ก็อย่าเลือกเพื่อไทยแค่นั้นเอง ในเมื่อวันนี้เป็นความทุกข์ของประชาชนและเพื่อไทยไม่กล้าก็ก็อย่าไปเลือกสิครับ จะไปมีปัญหาอะไรหรอก คุณก็เลือกพรรคที่มันชัดเจนแค่นั้นเองจะไม่เห็นมีปัญหานะ แต่ผมฟังคุณหมอชลน่าน เขาก็บอกเขาก็ยินดีจะแก้แต่ให้สภาเป็นคนแก้ ใช่ไหมครับ ใช่ไหม ถ้าเกิดยัง แทงกั๊กมันนี้ก็อย่าไปเลือกนะเพื่อไทยก็แค่นั้นเอง ใช่ไหมครับผมบอกแล้ววันนี้พวกเราก็มีเสียงพวกเราก็ต้องดังพอ นะ ใช่ไหม จะได้ ชัดเจนไปเลย พวกเราวันนี้เราบอกแล้ววันนี้เราโตเลือกเรามีก้าวไกลกับเพื่อไทยใช่ไหม แต่เราก็ยังมีอยู่แค่คะแนนเดียวนะเราจะให้เพื่อไทยหรือก้าวไกล แต่ถ้าเขายังทำแบบนั้นก็ก็เรื่องของเขาเออใช่ไหม พวกแทงกั๊กจะจะเก็บไว้ทำไมครับ การเมืองวันนี้มันต้องชัดเจนแล้ว คุณเห็นว่าประชาชนกล้าชัดเจนว่าไม่เห็นเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลประชาชนกล้าลุยอ่ะแต่คุณเป็นผู้แทนประชาชนคุณไม่กล้าลุยอ่ะ กักกักกักกล้ากลัวกลัวมันนี่อย่าไปเล่นรายการเมืองอ่ะ เราไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ ถามที่ว่าวันนี้ประชาชนประเทศมันมีปัญหาหรือเปล่าทำไมคุณไม่กล้าที่จะแก้ไขนะครับ ทำไมคุณจะต้องลอยตัวเหนือปัญหานะ อ่าถ้าคุณปล่อยมาตราหนึ่งสองอยู่คุณว่าบ้านเมืองมันจะจบไหม จับเด็กขังคุกไปเรื่อยคุณว่ามันจะจบไหม อ่า อ่าการจับเด็กขังคุกเนี่ยคุณว่ามันจะแก้ปัญหาได้ไหม ทั้งที่ปัญหามีทางแก้ที่ง่ายกว่านั้นตรงนี้ตรงแยะ แต่นักการเมืองพวกนี้มันก็เห็นแล้วว่าพวกมันขี้ขลาด อยากได้คะแนนจากประชาชนแต่ไม่กล้าที่จะออกมาปกป้องประชาชนแต่อยากได้คะแนนเขาอ่ะ เออ วันนี้สัญญามันชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆขนาดนี้นะผมเชื่อว่าอีกสิบปีข้างหน้านี่การเมืองไทยจะเปลี่ยนไปอย่างมากมายมหาศาล พวกไอ้เฒ่าไดโนเสาร์นี่แม่งหนึ่งมึงไม่ต้องทำอะไรมึงก็ตายแล้วอันดับแรกพวกมึงทยอยล้มหายตายจากไปแล้ว การเมืองอีกสิบปีหน้าเป็นของคนรุ่นใหม่อยู่ดี แต่วันนี้คือสัญญามันชัดเจนแล้วว่าการเมืองไทยกำลังจะเปลี่ยน ไอ้พวกแทงกั๊กก็ไม่มีทางรอดแล้ว ใช่ไหม วันนี้คนทำผิดมาเริ่มทยอยถูกเอามาลงโทษ เทศกาลดนตรีพัทยา อันนี้ก็มีพัทยามีดนตรีใช่ไหม จัดงานที่พัทยา เห็นข่าวว่ารับ นักท่องเที่ยว ห้าร้อยคน เหนื่อยมากไหมจ๊ะ
จะเวียน
มันนวดให้สามีเนี่ยนะหายวงเวียน นะ วันนี้พัทยาลงทุนนะ จัดเวทีสามเวที จำกัดเวทีละสามวันละห้าร้อยคน จะมีนักท่องเที่ยว ไปพัทยา พันห้าร้อยคน มันจะช่วยเศรษฐกิจดีขึ้นมา <laughs> แล้วใครเป็นคนจ่ายตังค์วะเนี่ยอยากรู้การค่าจ้างงบประมาณนะ ในการจ้างวงดนตรีมาเล่น นะครับ งบประมาณเท่าไหร่ ถ้าเพื่อจะกระตุ้นนักท่องเที่ยวจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปพัทยาเพื่อไปชมคอนเสิร์ตนี่เท่าไหร่ ต้องมีการลงทะเบียน จะคุ้มเปล่าวะ นะครับ นะ มีการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำแบบก็ไม่รู้นะตอนนี้พัทยาเงียบเหงานะจะมีการจัดคอนเสิร์ต แต่ว่าจำกัดนะผู้ชมแค่ห้าร้อยคน ถ้าเกิดเป็นผู้คนที่ไปเป็นคนพัทยาอยู่แล้วนะชิบหายเลย แต่เมื่อเอาเป็นคน พัทยาสักห้าร้อยเป็นคนนักเที่ยวพันคน ใช้งบประมาณในการจัดเท่าไหร่ สมมติหนึ่งล้านบาท ค่าใช้จ่ายต่อหัวเท่าไหร่วะ แพงไปเปล่าวะเนี่ย คุณว่าค่าใช้จ่ายเกินล้านไหม ในการจัดคอนเสิร์ตสามเวที เพื่อแลกกับนักท่องเที่ยว